เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรามาพูดถึงแมตช์การแข่งขันวอลเลย์บอล วี ที วี ครับที่สาวไทยเราเองพลิกถล่มทีมชาติออสเตรเลียไป สามต่อศูนย์ เซตในการแข่งขันรอบจัดอันดับนะครับโดยในแมตช์ก่อนหน้านี้สาวไทยเราก็แพ้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ สามต่อศูนย์ เซตแบบที่ว่าสู้ได้บางจังหวะส่วนใหญ่เกิดจากความผิดพลาดของเราเองก็เลยแพ้ทางฝั่งของฟิลิปปินส์ไปซึ่งเกมนี้ครับกับการโคจรมาเจอกับทีมชาติออสเตรเลียโดยก็ถือว่าออสเตรเลียเองไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอะไรเลยเพราะว่าตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มหรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายยังไม่สามารถชนะทีมไหนเลยสักทีมเดียวซึ่งเกมนี้เองครับสำหรับผู้เล่นชุดตัวจริงหกคนแรกก็นำทัพมาโดยน้องปภัชยาพลคำตามมาด้วย middle block น้องทิพย์สุดารวมไปถึงน้องกาญจนาครับส่วนแนวหลังเนี่ยก็มีขวัญนภัสมีภัทรวดีและก็น้องชะรันทรก็เรียกว่ามีการ rotation หลายตัวหลายคนเลยนะครับน้องนันพัฒน์เนี่ยก็เหมือนจะเป็นตัวสำรองสำหรับเกมนี้ซึ่งรูปเกมในเซตแรกครับต้องบอกเลยว่าน้องๆสาวในเราเนี่ยถามว่าเล่นโดดเด่นไหมก็มีความโดดเด่นอยู่บ้างนะแต่ด้วยการ rotation ผู้เล่นแบบนี้เนี่ยดูแล้วเกมรุกของเราก็ยังขาดความดุดันเพราะแมตช์ที่แล้วมีไปแค่น้องนานาพัฒน์คนเดียวนะครับที่สร้างความแตกต่างได้ตีฝ่าบล็อกของฟิลิปปินส์ได้แล้วแมตช์นี้เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีผู้เล่นที่โดดเด่นเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นความผิดพลาดจากฝั่งออสเตรเลียแต่เราก็มีทำแต้มได้บ้างนะครับจากจังหวะเสิร์ฟจากจังหวะหัวเสาซึ่งก็อย่างที่ผมบอกแหละความดุดันมันยังขาดเยอะเกินสำหรับทีมชาติไทยของเราชุดนี้โดยการเจอกับออสเตรเลียเนี่ยเขาเรียกว่าจังหวะการรับเสิร์ฟจังหวะการ defense บอลก็ผิดพลาดกันเยอะนะครับจนทำให้ทีมน้องๆสาวได้เราออกนำก่อนถึง สิบแปดต่อ สิบเอ็ด คะแนนความสามารถฝั่งออสเตรเลียเนี่ยก็ไม่ได้อ่อนด้อยขนาดนั้นนะครับเขายังมีบอลหัวเสาที่ยกบอลสูงเล่นแบบสไตล์ฝรั่งแต่ในเรื่องของเกมรับเนี่ยผมคิดว่ามาตรฐานออสเตรเลียก็ยังถือว่าต่ำมากนะครับรับบอล defense บอลกันไม่ค่อยดีแต่ในช่วงท้ายของเซตเนี่ยมีเสียวๆเหมือนกันนะครับออสเตรเลียก็มาได้ สองสาม คะแนนติดต่อจนโค้ชของไทยเราต้องขอเวลานอกแก้เกมกันเลยนะครับต้องเซฟไปได้มากที่สุดนะเพราะเราจะเสียส่วนใหญ่เนี่ยเสียกับจังหวะแบบนี้ในช่วงท้ายเกมคือหลุดก็หลุดไปยกทีมนะครับไม่มีตัวผู้เล่นที่ดึงกลับมาได้โดยเฉพาะการตีหัวเสาในช่วง ยี่สิบ แต้มของไทยเราเริ่มที่จะตีติดบล็อกของฝั่งออสเตรเลียมากขึ้นนะครับบอลรุกส่วนใหญ่ที่เราเล่นและได้แต้มเนี่ยก็เป็นบอลเร็วหัวเสาอย่างน้องทิพย์สุดาเอ่ยที่ตวัดบอลเร็วแล้วลงไปแบบง่ายๆนะครับเพราะออสเตรเลียยืนตำแหน่งกันไม่ค่อยแน่นบวกกับจังหวะเสิร์ฟนี่แหละครับที่เราได้แต้มเยอะมาก สามสี่ คะแนนเลยซึ่งสุดท้ายครับก็จบเกมในเซตแรกกลายเป็นน้องๆสาวในเราที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อ สิบหก คะแนนถามว่าดีถึงขั้นที่โอ้โหมันว้าวขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ว้าวแต่เราก็ได้เห็นการ rotation และก็มีผู้เล่นโดดเด่นอีกคนหนึ่งขึ้นมาก็คือน้องกาญจนานะครับพอลงมาแล้วน้องเองมีจังหวะเสิร์ฟที่ได้แต้มมีจังหวะตีสามเมตรกลางที่เหมือนเป็น key player ของเราเลยในเซตที่หนึ่งส่วนอีกคนนึงน้องปภัชยาพลคำเนี่ยเหมือนยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้นะครับก็ตีติดบล็อกไปเยอะหน่อยแต่จังหวะการเสิร์ฟเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยแต้มส่วนใหญ่ของเราที่ทำได้ในเซตแรกนะครับก็ เป็นแต้มจากการโจมตีสิบเป็นแต้มจากการเสิร์ฟแปดเป็นแต้มจากความผิดพลาดหกและก็เป็นแต้มจากการบล็อกหนึ่งคะแนนส่วนออสเตรเลียเนี่ยบล็อกเราได้ถึงห้าคะแนนในเซตที่หนึ่งการเสิร์ฟนี่แหละครับที่เป็น key สำคัญทำให้เราชนะในเซตแรกส่วนในเซตที่สองครับเริ่มเกมมาก็ยังเป็นสาวไทยเราที่ดูดีกว่าออกนำออสเตรเลียถึงเจ็ดต่อห้าคะแนนแล้วก็เป็นเหมือนเซตแรกเลยนะครับ key player โค้ชยังไม่เปลี่ยนน้องนันพัฒน์มานะอาจจะมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเคืองๆก็ได้โดยเซตที่สองนี้ก็ยังเป็นน้องกาญจนานะครับที่มีความดุดันมากขึ้นตีทั้งจังหวะสามเมตรกลางตีทั้งจังหวะหัวเสาแล้วบางช็อตบางแต้มเนี่ยก็มีการสลับสับเปลี่ยนกับน้องขวัญนภัทรด้วยเอาน้องขวัญนภัทรเนี่ยไปยืนตำแหน่งสามเมตรแล้วก็ขยับกาญจนามายืนตำแหน่งหัวเสาบ้างเพราะในเซตแรกเนี่ยเราตีติดบล็อกเยอะมากก็อย่างที่สถิติออกมาเลยติดบล็อกมากถึงห้าคะแนนแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับกลายเป็นว่าหัวเสาของเราเองก็ยังทำอะไรเกม defense ของออสเตรเลียไม่ได้ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะตีไม่ค่อยติดบล็อกนะครับแต่เกม defense ออสเตรเลียเองก็เริ่มมีความเหนียวมากยิ่งขึ้นโดยหนึ่งจุดในเซตนี้เนี่ยทีมงานสตาฟของไทยเราเองจะมีการปรับตำแหน่งกันเกือบทุกแต้มเลยนะแต้มไหนที่ต้องการเกมรุกแบบคมๆก็มายืนหน้าสามครับส่วนแต้มไหนที่ต้องการเกมรับเนี่ยก็ถอยน้องกาญจนามาเล่นเกม defense ซึ่งไม่ใช่ไทยของเราทีมเดียวฝั่งเดียวเท่านั้นที่เล่นเกมรุกใส่ออสเตรเลียนะครับแต่ฝั่งออสเตรเลียเองเขาก็มีเกมรุกที่หัวเสาสูงตีหนักตีแรงนะครับถ้าเกิดได้ขึ้นแล้วเซตมาดีๆนะตัวตีของเขาก็ถือว่าทำงานได้น่าพอใจเลยแต่ว่าตัวเซตออสเตรเลียเองก็ดูเหมือนยังไม่เข้าฟอร์มมากเท่าไหร่นะครับจังหวะการจ่ายแต่ละจังหวะเนี่ยเหมือนยังไม่คลิกกันกับเพื่อนร่วมทีมแต่ว่าตัวรุกของเขาถือว่าดุดันเลยในเซตที่สองนี้ครับดูเหมือนเกม defense ของเราเองก็ยังมีข้อผิดพลาดเยอะมากแต่ในส่วนของเกมรุกนั้นยังคงเป็นคนเดิมนะน้องกาญจนานะครับที่ตีฝ่าบล็อกได้หลายครั้งมากนะครับจนทำให้ในเซตนี้สาวไทยเราก็ชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองคะแนนใจหายใจคว่ำเพราะว่าช่วงท้ายทีมชาติออสเตรเลียเนี่ยมาไล่บี้ทำแต้มเกือบตีเสมอนะครับยังดีที่น้องกาญจนาเองมาตบมาฟาดจนทำให้เราชนะไปได้ซึ่งสถิติหลังจากจบเกมของเซตนี้นะครับสาวไทยเราก็ยังถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำแต้มจากการโจมตีและก็โดดเด่นในเรื่องของการทำแต้มจากเกมรุกและการเสิร์ฟเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับเราเสิร์ฟ ace ได้เยอะมากผ่านมาสองเซตเนี่ยเราเสิร์ฟ ace ไปถึงเก้า ace แต่ข้อบกพร่องที่เห็นได้ชัดก็คือเกมการบล็อกที่เรายังไม่สามารถบล็อกเกมรุกของทางฝั่งออสเตรเลียได้แบบหมดจดนะครับเล่นมาสองเซตเนี่ยบล็อกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นต่างจากออสเตรเลียครับที่เขาสามารถบล็อกเราได้ถึงเก้าคะแนนแต่การชนะมาสองเซตมันก็ทำให้สาวไทยเรามีความได้เปรียบเยอะมากๆซึ่งก็ไร้ความกดดันไปด้วยอย่างในเซตที่สามครับเซตนี้ดูเหมือนผู้เล่นหลายต่อหลายคนรู้สึกว่าจะผ่อนคลายมากกว่าเดิมนะทั้งตำแหน่งตัวเซตเองที่มีการเล่นบอลสองจังหวะหรือว่าตำแหน่งหัวเสาที่มีช็อตตีสวยๆหลายจังหวะ โดยเป็นการตีขนานเส้นลงไปแบบสวยงามมากและประกอบกับความผิดพลาดของคู่แข่งออสเตรเลียเนี่ยมีเยอะแบบไม่รู้จะพูดยังไงครับจังหวะการเสิร์ฟก็ไม่ข้ามจังหวะการ defense บอลเขาก็ defense ไม่ค่อยได้นะคือพอเราเสิร์ฟไปปั๊บเนี่ยเหมือนมันตัดเกมรุกของออสเตรเลียทันทีประมาณ สามสี่ ครั้งที่เขาจะรับได้ดีรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเขารับดีเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นงานหนักของเกมรับเราเลยนะครับเพราะเขายกบอลสูงเล่นแบบสไตล์ยุโรปทำให้เขาตีเหนือบล็อกเราได้ซึ่งผู้เล่นชุดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอีกชุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวรุกของเราไม่ใช่กาญจนาและก็ปภัชยาพลคำแต่ว่าเป็นน้องนันพัฒน์โดยโค้ชเนี่ยเรียกว่าไม่เปลี่ยนเลยนะเป็นการ rotation ที่ชัดเจนมากไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแนวรุกลงไปเสริมแต่อย่างใดหลังจากผ่านมาสองเซตแรกก็ถือว่าเป็นการลองใช้ตัวผู้เล่นเลยครับเพื่อที่จะเพิ่มประสบการณ์เพิ่มความมั่นใจจนสุดท้ายครับในเซตที่สามสาวไทยเราก็เอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ทำให้สกอร์รวมชนะไป สามต่อศูนย์ เซตผ่านเข้าสู่รอบชิงอันดับที่ห้าของการแข่งขัน วี ที วี ครับก็จะต้องลุ้นแหละครับไปเจอกับเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีกับทีมเสฉวนจากจีนที่ยังไม่ลงแข่งขันกันโดยก็จะแข่งขันกันในวันนี้และก็จะเล่นแมตช์ชิงในวันที่ห้ากรกฎาคมครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีงานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าน้องๆสาวไทยเราจะเจอกับทีมไหนถ้าอยากให้เจอจริงๆเนี่ยอยากเจอกับเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีนะเพราะชุดนี้ของเราไม่มีกติกาแก้วพินแล้วมาลองวัดกันดูกับตู้เย็นตู้แช่นะครับดังที่ห้องว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงส่วนในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับก็ได้ทีมที่เข้าไปเล่นเรียบร้อยนะประกอบไปด้วยเวียดนามเจอกับไต้หวันโคราเบลการัสเซียเจอกับฟิลิปปินส์ซึ่งรอบแปดทีมเวียดนามชุดใหญ่ก็เอาชนะเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีไป สามต่อศูนย์ เซตไชนีสไทเปไต้หวันครับเอาชนะทีมจากจีนเนี่ย สามต่อศูนย์ เซตโคราเบลกาเอาชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซตและก็ฟิลิปปินส์เอาชนะไทยเรา สามต่อศูนย์ เซตสกอร์เดียวกันหมดเลยแต่ถึงอย่างไรมารอชมกันกับรอบชิงอันดับที่ห้าและก็รอบชิงชนะเลิศในวันที่ห้ากรกฎาคมนี้เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย